อ่านะคะ ทุกคนมา มาทานด้วยกันนะคะ ผักเยอะมากเลยค่ะ อ่ะวางนี่เลยนะคะ แซลมอนนะคะ มาทานเป็นเพื่อนแม่แหวนนะคะมา ดูสีส้มตำนะคะ อันดับแรกขอชิมส้มตำก่อน อืม อร่อย อืม ส้มตำก็อร่อยนะ ส้มตำอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ แม่แหวนชอบทานผักนี้มากเลยค่ะทุกคน เขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ อืมสตอก็ชอบค่ะแต่ชอบผักนี้ด้วย เรียกว่าเฟลสลานะคะเฟลสลาไม่รู้ว่าภาษา ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรนะ แม่แหวนชอบใช้มือนะคะ อืม ส้มตำอร่อยอ่ะวันนี้แม่แหวนตำอร่อยมากเลยค่ะ จริงๆส้มตำเวลาทานต้องทานกับ ทานกับเพื่อนๆเยอะๆนะคะมันจะอร่อยมากนะคะ ทานคนเดียวน้อยมากที่จะอร่อยนะคะนอกจากว่าเราตำอร่อยจริงๆ อร่อย กินกับสตอก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะ อือหือ มาแม่แหวน ขอชิมชิมแบบไม่มีผัก ชิมแต่กับส้มตำนะ เผ็ดนะ นี่นะคะ อืม อืม แซลมอนอร่อย อืมนุ่มมากเลยอะแซลมอนมันแบบ จะแบบอธิบายไงอะ อร่อยมากเลยค่ะมันสดน่ะมันไม่ไม่คาวไม่อะไรนะคะแซลมอนซื้อจากร้าน ที่เป็น ร้านคนขายปลาเลยนะคะ นี่นะคะ
Die zingen niet.
เสียงดัง หน่อยลูกชายนะคะ อืม
Ik ga hem toch met de mama bouwen. Dus even papa bellen. Is dat wel maar niet spelen.
ชิมน้ำหน่อย
Papa, papa. Zo. Nog even, even papa bellen.
อืม
Zo, nog even cadeautje bellen. Zo. Nog even in de vuilnisbak doen. Zo, best naar vuilnisbak. Zo, het maar heel goed zo maken. Nog even open doen, mama.
คำใหญ่มาก
Jawel, ik ga het goed maken, mama.
โอเคนี่มามัก
Jawel, jij kan heel goed.